สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่างหน้าบวมไหม หน้าบวม Beauty Number One มาอีกแล้วจ้า วันนี้หน้าบวมเพราะอะไรนะ เพราะนอนมากหรือว่าเพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะ วันนี้นะคะ Beauty Number One จะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า วันนี้มีนักเรียนมาเรียนต่อขนตานะคะ ที่ร้านเรามีรับสอนต่อขนตา ที่ร้านเราเป็นร้านเสริมสวยครบวงจรนะคะ จะมี งานทุกอย่างเลย สักคิ้ว สักตา สักปาก ต่อผม ต่อขนตา แล้วก็ทาสีเจล ทาเล็บต่อเล็บนะคะ แล้วก็สระไดยืดดัดทำสีตัดผมชายทุกสิ่งอย่างเลย และที่สำคัญนะคะ ที่ร้านของเรามีคอร์สสำหรับคนที่สนใจอยากจะสร้างอาชีพ สร้างรายได้แบบในสายงานเสริมสวยของเรานะคะ มีคอร์สต่อขนตา สักคิ้ว ต่อผม หรือว่าใครที่อยากจะมาเรียนเสริมสวยสระไดยืดดัดทำสีก็ได้มีทุกคอร์สเลย วันนี้เราจะมา พามาชมนักเรียนเรานะคะ มีนักเรียนมาเรียนต่อขนตา ดูสิคะ สวัสดีค่ะน้องกวาง
สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนก็หน้าบวม
วันนี้นักเรียนของเรานะคะสวัสดีค่ะเจนวลโอ้โหวันนี้เจนวลมาลบคิ้วนะคะ เจนวลมาลบคิ้วไม่ได้ไลฟ์ก็เลยถือโอกาสไลฟ์งานสอนต่อขนตานะคะ วันนี้ ในเบื้องต้นนะคะ นักเรียนต่อขนตาของเรา ในเบื้องต้นเราจะสอนให้ทำที่ ขนตาปลอมก่อน สอนทำที่ขนตาปลอมแบบนี้ค่ะ ฝึกที่ขนตาปลอมก่อนแล้วก็ จะบอกข่าวดีนะคะ ใครที่กำลังรอเป็นหัวหุ่นให้นักเรียนต่อขนตานะคะ หัวหุ่นค่ะ รับสมัครหัวหุ่น2 คนนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ2 คน ใครที่มีเวลาว่างอยากมาเป็นหัวหุ่นให้เรา ก็ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมสำหรับนักเรียนเราต่อขนตา เราจะฝึกที่หัวหุ่นแบบนี้ก่อน เราจะฝึกสอน4แบบนะคะ ทั้งแบบเส้นต่อเส้น แบบเส้นต่อเส้น แล้วก็แบบจับช่อวอลลุ่ม ต่อแบบ เซ็กซี่อาย แบบนี้หลายอย่างนะคะ แล้วก็พอเราสอนที่ขนตาปลอมแบบนี้แล้ว พรุ่งนี้เราก็จะให้ นักเรียนเราลงหุ่นจริงสวัสดีค่ะพี่พลอย พี่พลอยนี่คนนี้มีนักเรียนมาอีกแล้วนะ พี่พลอยเป็นนักเรียนของเราคนหนึ่งที่เก่งมากเลยนะคะ เรียนแป๊บเดียว พี่พลอยก็สามารถสร้างรายได้ได้ ตอนนี้พี่พลอยก็สร้างรายได้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ว่า เรียนต่อขนตา นอกจากจะ อุปกรณ์ที่ใช้ฝึกแล้วเราให้อะไรบ้างนะคะ เราให้อะไรบ้าง ตรงนี้ที่เราให้นักเรียนกลับไปนะคะ ในคอร์สต่อขนตาเนี่ย เราให้กลับไปอย่างคุ้มเลยค่ะ ขนตาที่ใช้ฝึกแล้วก็ขนตาที่ทำอยู่เนี่ย ให้ลูกค้าไป 6 ตลับเลย มีทั้งแบบวอลลุ่ม แบบตัววายนะคะ แบบเส้นต่อเส้น แล้วก็แบบขนตาบนล่างค่ะ ให้นักเรียนไปใช้ สร้างรายได้ได้ทันทีนะคะ อันนี้กาวค่ะ กาวต่อขนตา แล้วก็มี น้ำยาถอดนะคะ น้ำยาสำหรับถอดขนตา แล้วก็ น้ำยาตัวนี้จะเป็นน้ำยาถอดอีกอย่างหนึ่ง ใช้ถอดเล็บก็ได้ ใช้เช็ดคราบกาว ใช้สำหรับงานขนตาก็ได้ แล้วก็ อันนี้จะเป็นที่หยอดใส่กาวเพื่อไม่ให้กาวมัน เราทำงานได้ง่ายค่ะ แล้วก็มีเทป แล้วก็มี iPad เนี่ยแปะใต้ตา iPad แปะใต้ตาค่ะ อุปกรณ์ที่เราให้แบบเยอะมาก อุปกรณ์ที่ให้เนี่ยใช้แบบเอาไปสร้างรายได้ได้ค่าคอร์สค่าเรียนคืนเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะปัทมา ทีนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากมีอาชีพเสริมเพื่อที่จะไปสร้างรายได้ในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูน้องกวาง น้องกวางตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
ทำงานบริษัท
ทำงานบริษัททำงานออฟฟิศนะคะ
บริษัท ใช่
แล้วก็ น้องกวางนี่เป็นคนที่แต่งหน้าเป็นแต่งหน้าเก่งเขาเคยเรียนคอร์สแต่งหน้ามานะคะ
อืม
เรียนคอร์สแต่งหน้ามาก็เลยแบบว่าอยากทำต่อขนตาเสริมต่อขนตาแล้วก็ lifting นะคะของวันนี้สำหรับ คอร์สของน้องกวางจะเรียนต่อขนตาแล้วก็ lifting ขนตา แล้วก็จะมาเอาอะไรต่อนะ
คิ้วค่ะ
นางจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะ นางจะมาเรียนสักคิ้วต่อ หนูขอเวลาหาค่าคอร์สอีกเดือนหนึ่งนะคะพี่หนูจะมาเอาคิ้วต่อ จ้า คอร์สของเรานะคะคุ้มแน่นอนสำหรับนักเรียน อุปกรณ์ที่เราให้ไปเนี่ย ครบเซตเลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเราก็สามารถสร้างรายได้ได้ทันทีสำหรับ นักเรียนนะคะ แล้วก็ใครสนใจ มีใครสนใจอยากเป็นหัวหุ่นไหมพรุ่งนี้ รับหัวหุ่นต่อขนตาฟรีนะจ๊ะนะจ๊ะ ใครสนใจรีบน้องพลอยมาเปล่า น้องพลอยมาเป็นหัวหุ่นเปล่า <laughs> นักเรียนของเรามาแลกกันเป็นหัวหุ่น จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เดี๋ยว ถ้าวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ โพสต์ที่หน้าเฟซนะคะรับสมัครหัวหุ่น2คน มีไอ้นี่ด้วยนะ มีสำหรับต่อขนตา2คนแล้วก็ลิฟติ้ง2คน ค่ะสำหรับที่จะมาเป็นหัวหุ่นให้น้องกวางคนสวยของเรานะคะ นี่ดูผลงานน้องกวางก่อน นี่จ้าผลงานน้องกวางวันนี้สวัสดีค่ะน้องดาวน้องดาวมีเวลาว่างไหมคะมาเป็นหัวหุ่นต่อขนตาเปล่า เนี่ยค่ะผลงานนักเรียนของเราวันนี้นะคะ มีทั้งแบบวอลลุ่ม แล้วก็แบบเส้นต่อเส้นนะคะ นี่ จ้าเดี๋ยววันนี้เราจบไลฟ์กันแค่นี้ก่อนนะคะฝากไว้สำหรับใครที่ต้องการมาเรียนหา รายได้เพิ่มหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะไปต่อยอดนะคะสำหรับร้านเสริมสวยที่ต้องการไปเพิ่มสร้างรายได้เข้าร้านอีกช่องทางหนึ่งสำหรับสาวๆที่ทำงานออฟฟิศทำงานประจำอยู่อยากจะทำงานที่ สามารถที่จะไป สร้างรายได้รับงานนอกสถานที่ได้นะคะสำหรับงานต่อขนตา เราสามารถที่จะรับงานนอกสถานที่ได้แล้วก็ ทำเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ วันนี้เราจบไลฟ์กันแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะสอนนักเรียนกันต่อนักเรียนเรารออยู่ค่ะบาย